NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์จากจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะฮะโดยเฉพาะข้าวฮางงอกฮะเขาบอกว่าเป็นข้าวที่มีกาบ้ามีประโยชน์มากกว่าข้าวปกติทั่วไปถึง สิบห้า เท่าด้วยกันนะฮะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อรไทยครับข้าวฮางข้าวฮางคืออะไรฮะ
คือเอาข้าวเปลือกมาผ่านกระบวนการเพาะงอก เอามาล้างแล้วทำความสะอาด เอาเมล็ดที่จมน้ำไปแช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วไว้เพาะงอกให้เกิดให้เกิดมีปุ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า มิลถึง หนึ่ง มิล แล้วเอาไปนึ่งทั้งเปลือก แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งสีกระเทาะเปลือกเป็นข้าวกล้องค่ะ
อ่ากระเทาะเปลือกออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ผ่านกรรมวิธี
ขบวนการเพาะงอก
เพาะงอกแต่ว่าไม่สีเปลือกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไป
ตอนตอนสีตอนแห้งแล้วค่ะ
ตอนแห้งแล้วตอนทำให้งอกแล้วจึงสีเปลือกออก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไปตากแดดให้แห้งก่อนค่ะ
ประโยชน์จะเยอะกว่าใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวสิบห้าเท่าค่ะ
สิบห้าเท่า
ค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมพอทำออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือข้าวกล้อง
ข้าวหางอกมะลิค่ะ
ข้าวหางงอกมะลิ
ค่ะ มันจะหอมเหมือนใบเตย
อ๋อ อืมมีใบเตยด้วยใช่ไหม
หอมเหมือนใบ
อืมนะฮะคือหอมมาก
เพราะเราเอาเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดมาทำ
อ่า
ค่ะ ช่วงที่เราล้างนั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มต้นจากเป็นเกษตรกรก่อน
ใช่ค่ะ เป็นลูกเกษตรกรเลยค่ะแต่
เป็นชาวนาเอาพูดตรงๆอย่างนั้น
ชาวนาตามเป็นค่ะเป็นเป็นกระดูกสันหลังของชาติค่ะ
ครับผมทำนามานานแค่ไหนฮะ
ทำนาตั้งแต่เกิดก็เห็นผู้อีพ่อแม่ก็ทำมาเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนฮะนายังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะ เพราะว่าการคือจะให้มูลค่าเพิ่ม จากที่เราขายข้าวเปลือกธรรมดา
อืม
เอามาแปรรูป แล้วก็ทำให้มีมูลค่าเพิ่มแล้ว มัน มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ อ่าคือนายังทำอยู่แต่ว่าถ้าเอาข้าวเปลือกไปขายตามโรงสี
ได้โลสิบห้าบาท
ได้โลละสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
ตันหนึ่งเกวียนหนึ่งไม่กี่บาท
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามาทำเป็นแบบนี้
ทำเป็นสีเป็นข้าวกล้อง เพราะอันนี้ มันก็จะได้ประมาณข้าวโลนึงก็ได้ประมาณหกขีดหกขีดขีดเนาะ
อืม ครับ
มันก็ได้มันห้าสิบถึงหกสิบบาท แต่เราไปเพาะงอกปั๊บมันเพิ่มมูลค่าอีก
อืม
ค่ะ
นะฮะ
เพิ่มจากเป็นแปดสิบบาทถึงร้อยหนึ่ง
นี่ที่มาคุณผู้ชมคือทำมาตั้งแต่โอ้โหสมัยบรรพบุรุษนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องหยุดอยู่กับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้
ค่ะ พึ่งตนเองค่ะ
พึ่งตนเองได้
ใช่ค่ะ
นี่ทำมานานหรือยังครับแบบนี้
อันนี้ทำมาแต่ปีห้าห้าค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิบเอ็ดปีโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
นะฮะถือว่า ยังไงฮะรายได้มันเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัดไหม
เพิ่มขึ้นจากครั้งแรกเลยขายได้วันละกิโลวันละกิโลก็ยาก
ครับ
ตอนนี้ละคะออเดอร์มีทุกวัน
อ่าแต่ก่อนขายวันละโลยังยากเลย
ยากค่ะ
เหนื่อยเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ต้องใช้เวลานะ
ใช้เวลานะคะ กว่าคนก่อนที่เราจะทำสู่ชุมชนได้ เราต้องตัวเราเองต้องพัฒนาตัวเองก่อน
ครับ
ทำให้ชุมชนได้รู้ว่าของเราทำแบบไหน
อืม
เราจะใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต
ครับผม
เราจะ ตั้งแต่การ เตรียมดินเลยค่ะเตรียมดินค่ะ
อ่า ครับ
ปลายต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวผลิตภัณฑ์วันนี้มาเยอะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไปดูหน่วยงานภาครัฐก่อนว่าให้ความช่วยเหลือกลุ่มนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
ท่านจัดหางานเชิญครับ
ครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะฮะกรมการจัดหางานก็มีโครงการส่งเสริมการมีงานทำให้ผู้สูงอายุนะครับเราก็
ครับ
เข้าไปส่งเสริมนะฮะกลุ่มนี้ให้มีอาชีพมีรายได้แล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัด นครราชสีมาก็เข้าไป ให้ความช่วยเหลือนะฮะอบรมกลุ่ม ข้าวฮางงอกเนี่ยให้ดำเนินการจัดทำเป็นข้าวพองนะฮะข้าวพองนะครับ
ครับ อ่า ข้าวพองเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าพองจริงนะฮะ เดี๋ยวต้องกรุ๊ปให้คุณผู้ชมดู
กลุ่ม
อ่ะ อันนี้คือเราเราส่งเสริมมา
ครับเราส่งเสริมมาครับ
ตอนแรกเขาทำข้าวหางแบบนี้
ครับครับ
เราเออลองเสนอแบบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
นอกจากนี้เราก็ยังเ เข้าไปให้ความรู้ในเรื่องการขายออนไลน์นะฮะ
ครับผม
การถ่ายภาพลงโซเชียลแล้วก็ การเป็นวิทยากรท้องถิ่นนะฮะเป็นวิทยากรท้องถิ่น นะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับแล้วก็นำ ผลิตภัณฑ์ต่างๆไปออกบูธ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้ผลิตภัณฑ์เยอะข้าวฮางงอกขายดิบขายดี
ใช่ค่ะ
ได้รับความนิยม
ใช่ค่ะ
ส่วนในกลุ่มไหนซื้อฮะ
กลุ่มผู้รักสุขภาพค่ะ
คนนี้รักสุขภาพสูงอายุไหมหรือว่าคนทำงานก็มี
ใช่ค่ะ ถ้าทำงานก็มีค่ะส่วนมากจะในนี้คนจะ ประชาชนทั่วไปจะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น
อืมนะฮะ
ค่ะ
หลังจากท่านจัดหางานบอกว่าอืมพอทำแบบนี้หุงกินปกติได้ได้ประโยชน์มากกว่าเดิมสิบห้าเท่าแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ของกินเล่น
ใช่ค่ะเป็นคอนเฟลกเลยเป็น snack ได้
เป็น snack เป็นคอนเฟลกนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้รับความสนใจ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ส่งยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะฮะแล้วทานเนี่ยคุณผู้ชมผมจะบอกว่าถ้าเป็นน้องๆวัยรุ่น
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
เนี่ยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมกรอบหอม
ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ
น้ำมันมะพร้าวด้วย
น้ำมันอื่นไม่ผ่านค่ะมันจะไม่มีมีกลิ่นเหิน
อ่า ครับ
ถ้าอันนี้มันจะอันนี้ดีกว่า
อร่อยอร่อยจริงๆแล้วผมว่าเด็กอ่ะ
อร่อยและเก็บได้เป็นปีค่ะ
เด็กน่าจะ
โรยหน้าไอศครีมอร่อยมากค่ะ
อ๋อทานได้ง่ายขึ้นอ้าวนะข้าวพองนี่จัดหางานแนะนำนะทำตามขายดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะมีอะไรอีกฮะที่ขยายออกมา
มีงา มีงา มีก็มีงาขาวงาดำมีและ
งาขาวงาดำเพื่อสุขภาพ
มีข้าว ค่ะมีข้าวกล้องแล้วมีที่แปรรูปจากข้าวก็มีเส้นหมี่
อ่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อเลยนะโคราชเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้มีโคราชนะคะ
มีโคราชนะ
มีโคราช
นี่ทำจากข้าวเหมือนกัน
ทำจากข้าวอ่ะข้าวเหลืองปลาทิวค่ะอันนี้ทำจากเหลืองปลาทิวไม่ได้จากข้าวหอมมะลิเหลืองปลาทิว
อ่า นะฮะ
แล้วก็มียาหม่องและน้ำเต้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือเอาไปเอาไป ทำได้เลยนะฮะสำเร็จเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะขึ้นชื่อมีโคราชอำเภออะไรนะ
ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเท่านี้ยังไม่พอเพื่อสุขภาพแล้วต่อยอดไปที่สมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะสมุนไพรนี่คือ ยังไงฮะ
มีน้ำสกัดยะนางค่ะ
อืมอันนี้นะฮะขออนุญาตอันนี้คุณสมบัติยังไงครับ
เป็นอโรมาได้เลย
อโรมาฉีดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
กลิ่นหอม
หอมค่ะ
เห็นบอกว่า
ใช่ก่อนแต่งหน้าค่ะ
บำรุงผิวได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วผสมน้ำดื่มได้ด้วย
นะฮะ ผสมน้ำดื่ม
ป้าเปรับปรับสมดุลร่างกาย
อุ้ยเดี๋ยวใช้หลายอย่างเลยนะ
ได้ค่ะ
น้ำกลั่นย่านาง
ย่านน้ำใช่ค่ะ
คือฉีดห้องให้หอมปรับสภาพได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉีดหน้าได้
ใช่ผสมน้ำดื่มได้
ลองซะหน่อย
หอมค่ะ
นะฮะ เออหอมสดชื่น
ใช่ค่ะ
ผสมน้ำดื่มได้ด้วย
ได้ค่ะทีละหยดทีละหยดมันจะปรับสมดุลในร่างกายค่ะสูตรของหมอเขียวค่ะ
อืม สูตรหมอเขียว
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวคุณผู้ชมสนใจแบบนี้แพงไหมฮะเนี่ย
ขวดละสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเท่านั้นนะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายมียาดมยาหม่อง
ใช่ค่ะยาหมองก็สามสิบค่ะ
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ล้างจาน
ใช่ค่ะอันนั้นสิบบาทค่ะ
นะฮะ แล้วก็
อันนี้ใบตะกร้านี้ก็ตะกร้าของชุมชน
ชุมชนของเราที่ดำเนินการ
ในชุมชน ใช่ค่ะ ใบใหญ่ใบใหญ่แปดร้อยใบกลางห้าร้อยแล้วก็ใบเล็กสี่ร้อยค่ะ
ทำหลายอย่างนะเนี่ย
ใช่กลุ่มไหมคะมีหลายมีสูงวัยมารวมเพื่อเพื่อมารวมตัวกันแล้วอะ
อืม
จะทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์
อ่า
ใช่ค่ะ
นะใครถนัดแบบไหน
ใช่ค่ะ
ทำมานั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็รายได้ก็จะไปเข้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนจริงๆ
ชุมชน ใช่ชุมชนค่ะ
นะฮะโอ้โหเชื่อว่าคุณผู้ชมสนใจหลายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราเลยฮะวันนี้ถ้าแฟนรายการ NBT มีคำตอบ ซื้อนี่จะลดอะไรยังไงดีฮะ
อันนี้ขายราคาพิเศษค่ะนี่ขายราคาโปรเลยอันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้ไรซ์เบอร์รี่งอกนี้ก็เหลือร้อยเดียว
มีโปร อ่ะครับ เหลือร้อยเดียวนะครับผม
ค่ะ มาลี่นี่ก็เหลือแปดสิบบาท
ข้าวหอมมะลิเหลือโลอ่าห่อละแปดสิบบาท
ถ้าเป็นข้าวกล้องก็กล้องกล้องกล้องไรซ์เบอร์รี่ก็เจ็ดสิบ
ครับผม
อันนี้ข้าวอันนี้ก็ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะฮะ
ขายราคาพิเศษเลยค่ะ
อ่ะครับห่อแบบนี้
ยี่สิบบาทหมดเลยค่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ
ขายข้าวพองข้าวงาก็ยี่สิบบาทหมดเลย
ข้าวงานก็ยี่สิบบาทนะฮะมีโคราชมีโคราชหลายคนบอกอยากกินของดังขึ้นชื่อ
ค่ะนี่ค่ะ ก็ อันนี้อันนี้กล่องกล่องใหญ่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ มีสิบแพ็ค
นะฮะ
อันนี้ขนาดนี้สองอันนี้ก็ หกสิบบาท
หกสิบบาทเหลือหกสิบบาท
ถ้ากล่องขาวก็เหลือห้าห้าอีกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับผมอ่ะพิเศษนะฮะที่อยู่
ค่ะ ขายพิเศษหมดเลยค่ะ
ขึ้นให้หน้าจอนะฮะคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนติดต่อไปได้อย่าลืมบอกว่ามาจาก NBT มีคำตอบเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ส่งต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะจากกลุ่มผู้สูงอายุที่จังหวัดนครราชสีมาครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ